ถ้าทุกคนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ทุกคนคิดว่าจะตายหรือรอด โอ้โห มาขนาดนี้ใครจะอยู่อะวิ่งดิครับทุกคน วิ่งดี รออะไรอะวิ่งเหมือนพี่ตูนดีฮัลโหล มันจะเอาผมไม่ได้แล้วทุกคน โอ้โห ทำไงดีวะ นี่ไงตัวแบกไปดีชนไม่โดนเฮีย ไปไปเอ้าโอ้ยโอ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยทุกคนเอ้าโอ้มันอยู่ข้างบนนี่หว่าโอ้เสียดายจริง เดี๋ยวรอบสองแหละ ลงหลังคาโรงงานเหมือนว่าจะมีคนยิงกันนะ ขอเสือกด้วยแล้วกันเฮ้ย ไปยิงมันดิตัวเดียวบอกโอ้โหสองตัว ทุกคนฮะ เอ้าไอตัวนี้มันมีฝ่ามาได้ไงวะเฮ้ย มีฝ่ามาได้ไงอะโอ้ยจะตายจะตายทุกคน โอ้ยเลือด38โอ้โหผมไปหนึ่งเลือด18นะฮะโอ้โหตายแน่เลยกู สวย กว่าจะได้เปิดตาล่านะทุกคนเกือบตายเกือบเอาชีวิตไม่รอด โอ้โหได้ปืนแล้ว ขอพันยาแป๊บนึง เหมือนว่าข้างล่างจะมีเสียงเท้านะทุกคน ได้ยินอยู่นะ ปืนก็ไม่มีกระสุนด้วยเนี่ย โอ้นั่นไงเห็นปะกระสุนก็ใกล้จะหมดแล้วทุกคนโอ้โหถ้าผมยิงเจาะไอ้วอลนี่ผมไม่มีกระสุนยิงเลยนะ เฮ้ยมันซ้ำไม่ได้วะเพื่อนมันมาชุบแล้ว อ้าวนั่นใครวะข้างบนน่ะ แบบตรงนั้นน่ะ โอ้โห โอ้ยเฮ้ยตัวนี้มันน่าจะเล่นเป็นนะเฮ้ยจุกไปจุกมาด้วยอะมีจุกมีจุก เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะอย่าให้ล้มนะเดี๋ยวจะแอกนะ โธ่ มีจุกไปฝั่งนู้นด้วยอะ ยิงเข้าไป โอ้โหเลือดครึ่งหลอดเฮียพันยาก่อน นี่ไงบอกแล้วอย่าให้ล้มแอคหน่อยละกัน มันมาอีกแล้วอ่ะสองตัวเลย กระสุนปืนก็ไม่มีนะทำไงดีวะ สวยโอ้โหได้หนึ่งคิวกระสุนปืนหมดพอดีโอ้โหทำไงดีวะเนี่ยทุกคน โอ้โหมาอีกแล้วสองตัวเลยไม่มีกระสุนปืนอะ ลงดีกว่าถ้าอยู่ก็ตายเหมือนกัน เสียดีกว่าโอ้โหไปหายาข้างล่างดีกว่า โอ้โหเกือบตายทุกคนเลือดเหลือ30โอ้โห25เวรกรรมเลยกู ดูดิข้างหน้ามียาให้ผมไหม โอ้โห13ทุกคนจะตายแล้วเนี่ยไม่มียาเลย โอ้ยเอาไงดีวะ โอ้ย ตายแล้วไม่มียา เอาวิดเอ็ดดีกว่า ไปข้างหน้าหายาข้างหน้าดีกว่าทุกคน เผื่อว่าจะมีให้ยาสักหนึ่งกล่องอะไรอย่างนี้อ้าว ตายเลยกู โอ้ ตัวข้างบน